นิทานชาดก ชาติที่ 8 ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ได้ประสูติเป็นพระโอรสาร ชื่อว่าคามณี ผู้ทรงมีปัญญาและสัจจะตั้งแต่วัยเยาว์ พระราชาผู้เป็นพระบิดาทรงประสงค์จะทดสอบพระโอรส จึงได้มอบหมายให้ทำหน้าที่ผู้พิพากษา ตัดสินคดีความต่างๆ เป็นเวลา1 วัน ตลอดทั้งวันนั้น เจ้าชายคามณีได้ทรงตัดสินทุกคดีโดยความเที่ยงตรง ไม่เอนเอียงเข้าข้างคนรวย หรือรังแกคนจนทำให้เป็นที่สรรเสริญไปทั่ว ครั้นเมื่อหมดวันแล้ว พระราชาทรงพอพระทัยยิ่งนัก ขณะเสด็จลงจากบัลลังก์บังเอิญพระบาทของพระองค์ได้เหยียบพลาดไปทำให้ขั้นบันไดบิ่นเสียหาย ทันใดนั้นเจ้าชายคามณีผู้ทรงทำหน้าที่อยู่ก็ตรัสอย่างเด็ดเดี่ยวว่า มีผู้ทำทรัพย์สินหลวงเสียหาย จงนำตัวมาเสียค่าปรับตามกฎหมาย พระองค์ทรงตัดสินลงโทษพระบิดาของตนเอง โดยไม่ลังเลหรือเลือกปฏิบัติ เรื่องนี้จึงสอนเราว่า ความยุติธรรมที่แท้จริงนั้น ย่อมไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ผู้ที่มีสัจจะและความซื่อตรง ย่อมยึดมั่นในหลักการมากกว่าความสัมพันธ์ส่วนตัว เรื่องราวนี้จบลงเพื่อให้เราย้อนกลับมาถามตนเองว่า ในการตัดสินเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรานั้น เราได้ใช้มาตรฐานเดียวกันกับคนที่เราไม่ชอบ และกับคนที่เรารัก หรือแม้กระทั่งกับตัวเราเองหรือไม่ และเรากล้าหาญพอที่จะยึดมั่นในความถูกต้อง แม้จะต้องขัดใจคนใกล้ชิดหรือไม่